สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาเก็บตู้หนังสือนะคะ จริงๆก็มีอยู่แค่ตู้เดียวตู้นี้นะคะ แต่ว่ากำลังจะมาเก็บให้มันเรียบร้อยขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า เรามี กองนี้อยู่อีกหนึ่งกองนะคะ ยังไม่ได้แกะ ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแกะแล้วก็มาเก็บใส่ในตู้นี้นะคะ นี่ ฉันวางอันนี้ก็ไม่ได้เช็ดมานานแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีกีตาร์อยู่หนึ่งตัว แล้วก็มีโต๊ะ โทคัตสึที่ยังไม่ได้แกะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น นั่นแหละที่วาง ไวไฟ นะคะ เอามาวางชั่วคราวไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเช็ดกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดตู้หนังสืออันนี้ก่อน เช็ดฝุ่นออกให้หมดก่อนนะคะ หลังจากเช็ดตู้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกล่องนี้กัน อันนี้เป็นหนังสือที่เราออกมากองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาเก็บเข้าตู้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกล่องพวกนี้กันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไร คือโบก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไร เพราะว่าโบไม่ได้เป็นคนสั่งมานะคะ นกปูเป็นคนสั่งมา เดี๋ยวโบจะมาแกะเลยนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เอาลูกชิ้นมากินด้วย ระหว่างที่ทำงานไปด้วยนะคะ จัดเสร็จแล้วค่ะ กันดั้มข้างบนสองอันก็คือใส่ตู้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องวางไว้บนตู้นี่ จัดเสร็จแล้ว